สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะมื้อนี้วันศุกร์เนาะ หลังจากเรียนแอร์ก็ได้นัดกับเพื่อนนะคะ เพื่อน เราจะไปเที่ยวที่ Espoo กันนะคะ Espoo ไปโดยรถไฟนะคะ เพราะว่ายังไม่กล้าขับรถไปเองเนาะ อันนี้เราก็จะมารอรถไฟ ที่ชานชาลา คนก็ใช้รถไฟเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศเย็น อากาศเย็นแล้วก็หนาวนะคะ ประมาณ10องศานะคะ ขณะนี้เวลา
See the picture, there's one, two, three, four, they're up there.
เที่ยงนะคะ เที่ยงแต่บรรยากาศแบบมืดครึ้มมากนะคะ
First one and then
เพราะว่ากำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
We too.
รอรถไฟ
You remember the This is number one.
Yeah.
Number one.
This is number two. That one you
Number two.
Okay.
Okay.
Hello.
Hello. That's all you can do.
โอเค ดีแล้วมีเพื่อน
เออจะอยู่ไกลกันไปหน่อยนะพี่แต่ก็ไม่ถือว่าไกลหรอก
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็คงจะดี
Number two. นี่เราขึ้นนี่ก็ได้
ไหนอะเลขมัน
นี่ไง42
เนี่ย
11 42นี่นะ
นี่44
ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถไฟแล้วนะคะ ทุกคนต้องใส่แมสเนาะ รถไฟที่นี่เอาสัตว์เลี้ยงขึ้นได้นะคะ แต่ว่าเขาจะแยกขบวนให้ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ Espoo กัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สถานีเลปาวาระนะคะ ก็เป็นสถานีหนึ่งใน Espoo นะคะ ตอนนี้เราก็ไปเพิ่มพลังก่อนเนาะพี่เจี๊ยบ ไปหาของกินก่อน <laughs> เดินตรงไปที่ร้านอาหารไทยนะคะบุฟเฟ่ต์
ไทยกินกันดีกว่า
เดี๋ยวค่อยดูนะคะว่ามีอะไรบ้างแอร์ก็ไม่รู้ว่าไม่เพราะว่าเราไม่เคยมาเนาะก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หรือว่าเมื่อกี้ไม่ได้กดวะฮะ ห่วย ก็เป็นเหมือนห้าง เรานี่แหละเนาะพี่รู้ไหมว่ามันอยู่ชั้นไหน
ไม่รู้
เหงา
ไม่รู้เลย
เออ อันนี้มาแวะพักกินข้าวนะคะ เพราะว่า หาร้านอาหารไทยไม่เจอนะคะ ก็เลยกินร้านอาหารจีนแทน 10 ยูโรนะคะ ค่าเสียหาย หิวมาก หน้าตาคนหิว ทั้งหิวทั้งร้อนทั้งเหนื่อย <laughs> อันนี้เป็นอีกตึกหนึ่งของ <laughs> ที่เราตามหานะคะ ร้านไทยอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เสียใจคือ <laughs> เรากินข้าวไปแล้ว เพราะว่าทนหิวไม่ไหวนะคะ บรรยากาศ ตอนประมาณบ่าย 3 โมงแล้วนะคะ ครึ้มๆ คนน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูว่ามีส้มตำไหมคะ ไปกันเลยค่ะ ร้านอาหารไทย นะคะ เอา อันนี้เราเจอแล้วนะคะ ร้านอาหารไทย แต่เรากินข้าวแล้วเนาะ เราก็เลย say goodbye ตอนนี้เราก็เดิน <laughs> วนกันอยู่ประมาณสัก 5-6 รอบได้แล้วนะคะ ในห้างนี้ แล้วก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะคะ ตอนแรกที่จะซื้อเพราะว่า คิดว่ามันลดราคาอยู่ที่ <laughs> 8 ยูโร แต่พอไปจ่ายเงิน 30 ยูโร ไม่ชอบเสื้อตัวนี้แล้ว จากตอนแรกชอบ 30 ยูโร เรานั่งพัก เราค่อยคิดกันต่อนะว่าเราจะไปไหน <laughs> ห้างก็มีอยู่แค่นี้นะคะ <laughs> โอ้ย
กินอะไรเนี่ย
กินอะไร อันนี้เราถ่ายรูปพี่หน่อยนะ อันนี้เราต้องรอรถไฟอีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็เลยมาสั่ง มันเป็นกลิ่นอะไรพี่ ชิมหรือยัง
ยังเลยเขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ไซเดอร์ไหม
น้ำผลไม้ดีๆนี่เอง
โอเค น้ำผลไม้ อันนี้ก็สมูทตี้นะคะ นึกว่าเขาจะปั่นให้เลย <laughs> เขาปั่นไปแล้ว แก้วนี้ราคา <laughs> 5 ยูโร 90 เซนต์นะคะ ไปคิดเป็นเงินไทยเอาเองนะคะ <laughs> โอ้ยนอวันนี้ โอเค <laughs> ประสบการณ์นะคะ ซื้อประสบการณ์ โอเค
อันนี้เรามาทำอะไรกันคะ เอามันต้องมุมนี้ตัวนี่ ต้องมุมนี้ตัว
ตอนนี้ก็ถึงเวลา ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ได้ของเยอะมาก ตอนแรกว่า <laughs> นึกว่าจะไม่ได้อะไร มาเสียตังค์นะคะ บรรยากาศก็มืดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกลับกันเลยค่ะ รถไฟของแอร์รอบ 6:49นะคะ เดี๋ยวเนาะเราต้องไปรอก่อนเดี๋ยวตกรถนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็ขอปิดคลิปด้วยวันนี้นะคะ ก็กำลังรอรถไฟกลับบ้านนะคะ นั่งรถไฟจากอันนี้เป็นสถานี เล บา เดี๋ยวเราอ่านชื่อกัน โอบุ เอบุ อาบุ จากสถานีนี้ไปภารยานะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาที แต่ตอนนี้มืดแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องThe Air Channel หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ